เรามาดูหน้างานหลังจากที่เราได้แนวลายท่อกันแล้วนะครับ ก็จัด center นะครับของ พื้นที่นะครับที่ติดแอร์นะ เสร็จแล้วก็จะ ท่อแอร์จะออกทางด้านซ้าย แล้วก็จะใส่ต่อตรงนะครับ กันตก แล้วก็มีเกือกม้า เนี่ยใช้ hole saw ขนาดสามนิ้วนะครับ เนื่องจากท่อแอร์เป็นขนาด สามทับห้านะครับ สามหุนกับห้าหุน มาดูด้านนอกนะครับ ด้านนอกที่เจาะออกมานะครับก็จะมีหัวกะโหลกตั้งรอนะครับ เสร็จแล้วก็เป็นงอแบน ส่วนท่อน้ำทิ้งก็เจาะออกตรงนี้นะครับแล้วก็วิ่ง ตัดตัดเข้ามุมนะครับหลบตามมุมบัวแล้วก็ มาทิ้ง ลงที่รูระบายน้ำนะครับ ของอาคารเนี่ย ยึดด้วยก้ามปูขาวนะครับใช้ท่อขาวขนาดสามทับแปดนะครับ แล้วก็จะมาที่งอฉาก แล้วก็งอแบน แล้วก็ฉากเข้าคอยล์ร้อนอีกทีหนึ่งตรงบริเวณนี้จะเป็นพื้นที่วางคอยล์ร้อนนะครับ โอเคภาพรวมนะครับ
วันนี้เราพามาชมงานติดตั้ง แอร์ แคเรียร์ อีกแล้วนะคะ ยังคงเป็น แอร์ Carrier X Inverter ขนาดใหญ่นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ไซส์ของเขาก็คือ สามหมื่นสาม บี ที ยู นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวไปดูแกะกล่อง บี ที ยู ข้างในอีกทีนะคะว่า บี ที ยู จะทำความเย็นได้เท่าไหร่ จะเป็นรหัส สี่สอง ที วี เอ บี ศูนย์สามสาม ดับเบิลยู ไอ นะคะ หนัก สิบแปด กิโลกรัมนะคะ ตัว ตัวนี้เราเคยติดมาแล้วนะคะ เป็นไซส์ สองหมื่นสี่ แต่รู้สึกว่าจะยาวเท่ากันนะ
แต่ว่าตัวนี้
ต่างกันที่คอมเพรสเซอร์นะคะ ตัวนี้คอมจะใหญ่มาก คอมเบลอเลย เจ็ดสิบ กิโลนะคะ สีขาวสวยงามเลยนะคะ อ่า ใช่ ใช่เท่าตัวสองสี่เนาะ
แต่ว่าหนักกว่านะ
หนักกว่า
ใช่ต้องหนักกว่า ต้อง อันนี้สามหมื่นใช่ไหม
ใช่ สามหมื่นสามแต่ว่าเดี๋ยวดูหน้าแอร์ทำ
อืม อ่ะดูออก
ทำได้กี่ บี ที ยู อะ ขอดู ตัวนี้เป็นสลักเบอร์ห้ารุ่นใหม่นะคะ อ๋อ ทำความเย็นได้ที่ สามหมื่น บี ที ยู ถ้วนนะคะ โอ้ กินไฟ สองหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบหก บาทต่อปีเลยนะคะ อ๋อ ตัวนี้เป็น X Inverter ประหยัดไฟได้หนึ่งดาวนะคะ แอร์ใหญ่ แอร์ใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะทำได้ที่หนึ่ง หนึ่งดาว ถ้าสามหมื่นนะ
ใช่ใช่
เพราะเห็นแบรนด์อื่นก็จะได้หนึ่งดาวเหมือนกัน
มัน เพราะมันต้องทำความเย็นให้ถึงไง
ใช่
จะประหยัดพลังงานไม่ได้ ดู โอ้โหหนึ่ง
ร้อยสี่
ร้อยสี่
เซนติเมตร
อันนี้ดูความสูงเนาะ ความสูงของแอร์
ใหญ่มาก หนักมาก
สามสิบก็ระยะปกตินะครับสามสิบ แต่ว่าที่เห็นชัดเจนที่แตกต่างคือ ความหนานะ
อืม
ยี่สิบหกเลย แผงนะแผงก็ก็จะใหญ่ขึ้นตามครับ
อืม หนาอ้วนใหญ่ ใหญ่กว่าสองสี่
ดูด้านใน นะฮะตัวนี้ไป
Wi-Fi
มี Wi-Fi นะครับตัวนี้ สามารถสั่งการผ่านแอปพลิเคชันได้เปิดปิดอ่า
เปิดปิด ออนไลน์ได้ ติดตั้งผ่านมือถือได้นะคะ ตัวนี้เปิดปิด เป็นคอยทองแดง ก็ที่สำคัญกว่านั้นนะคะ นี่ตำแหน่ง <laughs> อยู่ในช่องนี้นะคะ ช่องเล็กๆเนี่ย เสร็จแล้ว ประเด็นอยู่ที่ท่อออกซ้ายนะ ท่อออกซ้ายแล้วเป็นท่อสามกับห้านะคะ ขันแฟร์ใต้เครื่องด้วย เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ตัวนี้เอาเรื่องเนี่ย <laughs> แอร์ใหญ่ท่อสามท่อห้า ต้องดัด ดัดออกใช้ blender ดัด ส่วนคอยล์ร้อนนะคะ ก็อยู่นอกระเบียงนะคะ ใช้การตั้งพื้นเพราะว่าพื้นที่ได้นะคะ แล้วก็แอร์ใหญ่ ใช้ตั้งพื้นแล้วหันหน้าออกไประบายนอกบ้านนะคะ นี่เดี๋ยวเราไปเริ่มยึดเพจคอยล์เย็นกันค่ะตอนนี้เราได้ตัวเพจคอยล์เย็นแล้วนะคะ เราพยายามจะยึดให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าคอยหนัก หนักมาก เดี๋ยว แทบแทบทุกรูเลย
มันเเกือบยี่สิบตัว
เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเรากะระยะโฮซอนะคะ ปลายท่อออกไปแล้วก็จะโฮซอ ตัวนี้เราจะใช้โฮซอใหญ่นะคะ เพราะว่า ถ้าเราใช้ สองจุดห้า อาจจะแน่นไปนะคะ เราจะใช้โฮซอสามนิ้วนะคะ อันนี้เราถอยมาใหม่แกะกล่อง ไพโอเนีย สามนิ้วนะคะตัวนี้ เสียดายไม่มีกล่องนะคะ ไม่รู้โรงงานมันเป็นไซส์พิเศษหรือเปล่า แต่ สองจุดห้า เขาจะมีกล่องให้นะคะ กล่องพลาสติกสีเขียว แต่ตัวนี้ไม่มีกล่อง สามนิ้วนะคะ ก็จะมี ตัวแกนนำ เอาเขาเรียกอะไร
ใช่
ตัวนำ
ตัวนั้นนั่นนะ
ตัวนำนะคะ แล้วก็ ตัวเคาะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ข้างใน ตัวก็ซิ่วนะ ซิ่วไว้กระเทาะออกนะคะ ถ้าแกนนำมันติด มันได้ทั้งหมดสามชิ้นนะคะ ใหม่แกะกล่อง ใหม่แกะไม่มีกล่องสิ พูดผิด <laughs> ใหม่ ใหม่แกะไม่มีกล่อง แพงด้วยนะคะตัวนี้ สำหรับหน้างานที่เป็นแอร์ใหญ่นะคะ เหมาะ เหมาะที่จะต้องใช้ตัวสามนิ้ว นี่นะคะ ใหม่ ใหม่ไม่มีกล่องนะคะ โฮซอไพโอเนีย เพิ่งใช้งานวันแรกนะคะ ตามหามานานนะคะ กลัวยี่ห้ออื่นไม่คม <laughs> ยี่ห้อนี้ใช้ดี ไพโอเนีย สามนิ้ว เหมาะสำหรับแอร์ท่อที่เป็นไซส์ สอง ไซส์ห้า ไซส์สาม ไซส์ห้านะคะ ทำให้เรา ใส่ท่อลงไปได้ง่ายนะคะ ท่อไม่พับไม่บีเลย จังหวะดึงนะคะ ดึงได้ดีกว่านะคะ รูจะใหญ่ ทะลุแล้วนะคะ นี่ ได้โฮซอที่ใหญ่นะคะ ก็เดี๋ยว เสร็จแล้วเราจะเดินเข้าปางนะคะ แล้วก็ท่อน้ำทิ้ง
นี่คือรอบพอดี มาดูคอยร้อนกันครับ ใหญ่มาก
ใหญ่ นี่นะคะคอยล์ร้อน ใหญ่ ใหญ่มาก หนักกิโลเนี่ย วันนี้เขาแถมอะไรมา อ๋อ อันนี้จะเป็น cable tie นะคะ เราได้ลายครบท่อแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเตรียม นี่กะกะระยะขาที่จะเข้าตัวของ แอร์ X Inverter นะคะ สามหมื่น บี ที ยู ลายเข้าท่อเขาจะอยู่ด้านหน้า ตรงนี้เลย แล้วก็จะมี มีช่องเข้าตรงด้านข้างใช่ไหม
ต้องเข้าด้านหลังแล้วก็โค้งขึ้นมาด้านหน้า
อ๋อด้านหลัง
จะจะยากหน่อย เรามาดูหน้างานหลังจากที่เราได้แนวลายท่อกันแล้วนะครับ ก็จัด center นะครับของพื้นที่นะครับที่ติดแอร์นะ เสร็จแล้วก็จะท่อแอร์จะออกทางด้านซ้าย แล้วก็จะใส่ต่อตรงนะครับ กันตก แล้วก็มีเกือกม้า เนี่ยใช้โฮซอขนาดสามนิ้วนะครับ เนื่องจากท่อแอร์เป็นขนาด สามทับห้านะครับ สามหุนกับห้าหุน มาดูด้านนอกนะครับ ด้านนอกที่เจาะออกมานะครับ ก็จะมีหัวกะโหลกตั้งรอนะครับ เสร็จแล้วก็เป็นงอแบน ส่วนท่อน้ำทิ้งก็เจาะออกตรงนี้นะครับ แล้วก็วิ่ง ตัดตัดเข้ามุมนะครับ หลบตามมุมบัวแล้วก็มาทิ้ง ลงที่รูระบายน้ำนะครับ ของอาคารเนี่ยยึดด้วยก้ามปูขาวนะครับ ใช้ท่อขาวขนาดสามทับแปดนะครับ แล้วก็จะมาที่งอฉาก แล้วก็งอแบน แล้วก็ฉากเข้าคอยล์ร้อนอีกทีหนึ่ง ตรงบริเวณนี้จะเป็นพื้นที่วางคอยล์ร้อนนะครับ โอเค ภาพรวมนะครับก็เดี๋ยวมาดูตอนเข้าแฟร์นะครับ แล้วก็ตอนอาวางท่อทองแดงเสร็จนะครับ อีกครั้งหนึ่งครับ ก่อนที่จะทำการติดตั้งคอยล์ร้อนนะครับ
อันนี้เราหน้างานท่อเกินนะคะ ท่อเกินไปประมาณหนึ่งเมตรครึ่ง เราก็เชื่อมท่อนะคะ โดยผ่านไนโตรเจนนะคะ ไม่ให้เกิดเขม่านะ ไนโตรเจนเราอยู่ในรถนะคะ ถังเล็กๆ อันนี้เราก็จะเชื่อมต่อทั้งท่อห้าแล้วก็ท่อสามนะคะ ท่อห้านี้เสร็จแล้วนะคะ ช่างได้ลายเบนเดอร์ดัดเรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็จะพันพันผ้าใส่ฉนวนนะคะ นี่กำลังเดินไฟเลี้ยงแอร์นะคะ เราจะใช้สาย วี ซี ที นะคะ เข้า เข้าไฟเลี้ยงคอยล์เย็น แล้วก็ย้ำหางปลานะคะ ใช้หางหางปลาเบอร์ เบอร์หนึ่ง จุดห้านะคะ สีแดง จะเป็นตัวครีมย้ำ
อ้าว
เราขันแฟร์ใต้เครื่องเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเหลือ ท่อน้ำทิ้งนะคะ เสร็จเราก็จะประกอบคอยล์เย็นนะคะ แล้วก็ ไปทำเอาคอยล์ร้อนตั้งนะคะ แล้วก็เข้าแฟร์ ฝั่งคอยล์เย็นนี้เสร็จแล้วนะคะ กำลังเดินท่อไฟ ของตัว เบเกอร์แอร์นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไฟที่ตัว main แล้วก็เบเกอร์แอร์เจาะรีโมทนะคะ แล้วก็ข้างนอกก็ ยังไม่ได้ ใส่ ตัวท่อลงไปในรางนะคะ แต่สายไฟมารอแล้วค่ะ ด้านนอกเราเสร็จแล้วนะคะ เราปิดฝาครอบราง เรียบร้อย เดี๋ยวจะยกคอยล์ร้อนมาตั้งนะคะ ส่วนท่อน้ำทิ้งก็ เราใส่ก้ามปูนะคะ แล้วก็สไลด์มาลง ตรงท่อน้ำเดนตรงนี้นะคะ หรือท่อนั้น เรากำลังแบ็กสุญญากาศนะคะ ตอนนี้ลงมาที่แปดร้อยเจ็ดสิบไมครอนแล้วนะคะ ส่วนงานเข้าแฟร์คอยเย็นนะไอ้คอยร้อนนะคะ ช่างเดินเสร็จแล้วนะคะ เหลือเก็บรายละเอียดพันผ้าตรงนี้นิดนึงนะคะ ก่อนไปถึงแฟร์ ก็อันนี้กำลังจะเข้าไฟนะคะ สายไฟ สายไฟตรงไหน ข้างบนนี้ปะ
อยู่เนี่ย
อ๋อ
อืม
อันนี้จะเป็นกล่องปิด
บอกเลยนะ
โอ้บอร์ดนะคะ มีชุดบอร์ด control คอยล์ร้อนนะคะ แล้วก็เข้าไฟตรงนี้นะคะ
ใช่ใช่
ลาย neutral เดี๋ยวเรารอ ช่างเข้าไฟแล้วก็เดี๋ยวเราจะไป on เบเกอร์นะคะ ลงมาที่เจ็ดร้อยไมครอนแล้วค่ะ ใช้ปั๊มโรบินแอร์สอง stage นะคะ ต้องใช้ตัวใหญ่นะคะ ถึงจะดูดได้เยอะนะคะ
แอร์ใหญ่
ใช่ เอาตัวใหญ่มากอะ ถ้าลงห้าร้อยนี่เย็นฉ่ำเลยนะ เนี่ย
อืมหกร้อยละ
หกร้อยอะ
น่าจะประมาณสักยี่สิบนาทีอ่ะสิบห้าถึงยี่สิบนาทีได้
อืม เปิดได้ไม่ถึงห้านาทีนะคะ แต่ลงไวมาก
อืมตัวเล็กนี่ไม่ขยับเลยคือลองลองเอาตัวตัวเล็กมาลองดูดไม่ค่อยลง
จุดนี้เข้ายากไหม เข้าแฟร์ยากปะ
<laughs> ก็ยากอยู่
ต้องกะองศา
มันต้องดัดมันต้องดัดองศาได้
ต้องต้องกะระยะให้ดีนะคะ ถ้าถ้าถ้าดัดผิดก็งานงอกนะคะ เพราะว่าเป็นท่อห้าด้วย ท่อห้านี่ดัดยาก โอ้หกร้อยละห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด
ได้ประมาณสามร้อยกว่าๆนะครับโอเคเดี๋ยวจะปล่อยน้ำยานะครับแรงดันนะครับหลังที่เราปล่อยน้ำยานะครับสองร้อยแปดสิบ พี เอส ไอ นะครับมาดูงานไฟนะครับเมนไฟที่เข้านะครับสายไฟจะเป็นเบอร์สี่นะครับก็จะมีเมนเมนไฟจะเข้าที่คอยล์ร้อนนะครับมีลาย neutral มีกาวนะครับเสร็จแล้วเขาก็จะย้อนไปที่คอยล์เย็นอีกสี่เส้นนะครับหนึ่งเป็นลายนะครับสองเป็น neutral นะครับส่วนสามเป็นสัญญาณ control นะครับแล้วก็มีกาวอีกหนึ่งเส้นนะครับที่วิ่งย้อนไปเสร็จเรียบร้อยนะครับเราจะมารันเครื่องกันแล้วนะครับ
สิบสี่นะคะ กระแสสิบ สิบสามจุดสองห้า
อืม
กระแสไฟฟ้าอยู่ที่สิบสี่ สี่จุดห้า
อ่าลงร้อย
ก็อยู่ในเกณฑ์
ร้อยสิบสี่เป็นสูงสุด
ระยะท่อ ห้าเมตรครึ่ง
อืมมันเย็นจัดว่ะเดี๋ยวต้องวัดอุณหภูมิหน้าเครื่องก่อน
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเก็บของรอแล้วมาดูอีกทีก็ได้
นะ
แต่แต่ตอนนี้หน้าหน้าแอร์นี่เย็นอยู่นะ โอ้ต้องรอก่อนนะ เดี๋ยวเรามาวัดอุณหภูมิหน้าเครื่องนะคะ จะได้เท่าไหร่เก้าองศานะคะ เก้าจุดหนึ่ง เก้าจุดศูนย์ อ๋อ ได้แปด แปดจุดเก้า ลงมาที่แปดจุดเก้าแล้วนะคะ แปดจุดสาม อืม เมื่อกี้เปิดพัดลมแรงมันก็เลยวัดไม่ได้นะคะ ประมาณ แปดจุดสาม แปดจุดห้า นะคะ ก็ทำความเย็นได้ได้เร็วแล้วก็ไวด้วย X Inverter ตัวนี้หนึ่งดาวนะคะ ขนาดที่ทำความเอ่อ บี ที ยู อยู่ที่ สามหมื่น ถ้วน บี ที ยู นะคะ ตัวนี้สวยงาม X Inverter Carrier การติดตั้งของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ เรียบร้อยนะคะ ตะกี้ <laughs> ช่างลืมต่อท่อน้ำทิ้งนะคะ ด้านใน น้ำก็นองนิดนึง แล้วก็เรียบร้อยนะคะ Carrier X Inverter นะคะ สามหมื่น บี ที ยู ของเรา สวยงามนะคะ ตอนนี้ความเย็นลงมาที่ เอ่อ แปดนะคะ แปดองเจ็ด เจ็ด เจ็ดองศานะคะ เย็นจัด เย็นจัดเย็นไว้นะคะ เอาอยู่